สวัสดีครับ ผมฝากช่องน้องใหม่เลยครับผม อุดรพากินพาเที่ยว มื้อนี้สิพามารีวิวบักหอยเดื่อ หอยเดื่อ ครั้งแรกในชีวิต หอยเดื่อกับหอยอะไรนะ หอยเดื่อกับหอยนี่อีกตัวหนึ่งที่มันเป็นลายๆ อ่ะ มันคนละแบบกันนะผม ไม่เคยกินเลย บ่เคยกินจักเทื่อในชีวิต เห็นแต่พวกเขาเจ้ายูทูบเบอร์เขาเจ้ากินเบิ่ง ผมเลยสิมาลองรีวิวเบิ่ง ให้เบิ่งว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงสำหรับคนที่ยังเคยกินนะครับ ตัวใหญ่มาก โลละ 220 บาท โล 220 220 มาลองเบิ่ง เห็นแต่เขาม้วนออกเลย ม้วนออกเลย เนี่ย ฝากช่องใหม่เลยนะครับ นี่เป็นไข่ เป็นไข่ เป็นอันนี้ จิ้ม มีผักแกล้ม ผักก็หลายอย่างอยู่ครับ ผักหลายชนิด นี่เลย รีวิว เขาว่ามันขม มันจะมีอีกแบบหนึ่งคล้ายๆ กัน แต่คนละแบบเนี่ย นี่เห็นเขากิน เนี่ย เป็นมาเป็นตัวเดียว อันเดียวมัน ลองชิมดูก่อน แซ่บ อันนี้แซ่บเลย แซ่บ อร่อยมากอันนี้ ตัวเดียวเดียว แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มได้นี่ มันคำเดียวเลย หอมญี่ปุ่น ส่วนตัวมัน มันอร่อย ถือว่าอร่อย ถือว่าแซ่บไปแหละ อันนี้มันน่าจะเป็นไข่มัน แต่ส่วนมากเห็นพวกยูทูบเบอร์เขาจะบ่กินกัน กินน้อยมาก เขาว่ามันขม ปกติก็เป็นคนมักกินขมอยู่แล้ว จะลองเบิ่ง บ่ขมอะ ไม่ขม มัน ไม่ขม ออกมันๆ ด้วยซ้ำ มันๆ หอมๆ แซ่บ เป็นคนมักกินผักเลยครับ แซ่บ อร่อย เมื่อกี้ลองตัวใหญ่สุด แล้วลองตัวน้อยสุดเบิ่ง ตัวน้อยสุด กิโลละ 220 บาท 220 ซื้อมาครึ่งโล บ่ทันได้เคยกิน ก็เลยสิลองกินเบิ่งก่อน โอ้ อันนี้เป็นตะขม <laughs> อันนี้เป็นตะขมยัง เป็นนำบางตัวครับ บางตัว ขมครับ <laughs> เมื่อกี้ขม ตัวน้อยยิ่งขม หน่อยตัวขม นี่เลย จิ้มเข้าไป ยังบ่รู้ครับ มันบ่ได้เตรียมผ้าเตรียมหยังไว้ เปิดคลิป เปิดเพจใหม่ เพจใหม่ความพร้อมยังบ่มี พริกหยวก อันนี้ถั่วพู หอมญี่ปุ่น น้ำจิ้มมันเข้าไปในหูมันเลย ขิวดี อันนี้หอมญี่ปุ่น ต้มใส่กับอันนี้ โอ้ ตัวน้อยขมครับ ตัวน้อยขมเลย แต่ตัวใหญ่มัน มันแซ่บ ต้มใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด ใส่น้ำปลาแล้วก็เกลือผงชูรส พี่น้องเอ้ย ใส่ไปนำกันเลย ใส่ไปด้วยกันเลย ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม ครั้งแรกในชีวิตเลย สาบานได้ เห็นเลยก็ได้ดอก ลองกินเบิ่ง มีเหนียวนิดๆ เหนียวนิดๆ ถ้าคนบ่มักกินขมนี่ บอกเลยผ่านไปเลย <laughs> ผ่านไปเลยไม่ต้องกิน อันนี้มันเป็นน้ำต้มตัวหอยนั่น ผมว่ามันนัวดี แซ่บก็ไม่เห็นผู้ใดกินหรอก แต่ผมกิน พอต้มมันจะมีรสชาติแล้ว โอ้ ขมจนย่างเดาได้เลยแบบนี้ เอาคนบ่มักขมนี่ก็คือผ่านเลยนะครับ เห็นอย่าไปลอง เป็นเด็ดขาด <laughs> ลองตัวเดียวอันเดียวมันใหม่สิ ลองใหม่สิ อันนี้แซ่บเลย นี่ซื้อไปแกะกินแต่อันนี้ก็ได้ สำหรับคนบ่มักขม อร่อยเลยแหละ บ่ขมทุกตัว ขมเป็นบางตัว ไม่ขมทุกตัว ขมเป็นบางตัว หัวมัน กินได้ไหม กินได้ อร่อย แซ่บไหมล่ะครับ ต้นหอม สลัดกรอบ มักนะ หอมญี่ปุ่น ครึ่งโลก็หลายเลยครับ หลายหลาย โอ้ แต่ช่วงดากๆ มันอยากมันอยู่ครับ ช่วงดากๆ มันอยากมันอยู่ โอ้ย บ่ได้เบิดซ้ำ เสียดายแท้ ออกมา นี่ โอ้โห ขนาดผมว่าผมเป็นคนกินขมคักเลย กินขมคัก กินลาบงัวนี่ได้เอาแจ่วดีมาจ้ำต่างหากอะ ได้ดีสดมาจ้ำต่างหาก สะระแหน่ หอมต้น เขาไปแกงให้หน่อไม้ อาจจะเลอะเทอะสักนิดนึงนะครับ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย ถ่ายเรียวๆ น้ำต้มเขา ต้มออกน้ำแรกเทถิ่ม เทถิ่มออกใส่น้ำใหม่ แล้วก็ปรุงใหม่ทีนึง แล้วก็ออกมาสด หอมดี หอมคือกลิ่นไม้ กลิ่นหยังที่มันกินนะ ฮากไม้ หอยพวกนี้มันเขาว่ามันสิอยู่ในเทิงภู ในโกนนะหยัง โอ้โห มาเบิดทั้งยวงเลยครับ หมดนี่ 110 บาท โอ้ น้ำจิ้มเอาเรื่องอยู่เด้อ น้ำจิ้มเอาเรื่องอยู่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราจะลงอาหารเรื่อยๆ ลงเป็นอาหารอีสานนะ เรื่อยๆ ขม ขม พริกหยวก ผมก็มากินเผ็ด ชอบกินเผ็ด แล้วก็กินทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างในที่นี้ก็คือทุกอย่างจริงๆ มัก ยิ่งของแปลกๆ ยิ่งชอบครับ นะ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ม้วนดีๆ มันจะออกมาเบิดใส่นี่เลยครับ โอ้ ขอเอาหน่อยๆ ออกก่อนเด้อ ลองชิมแล้วมันเปรี้ยวๆ มันขมอยู่หม่องไหนวะ ลองชิมไปเป็นจุดเลย มันขมจากหม่องไหน หม่องนี้ขม หม่องนี้ขมไหมล่ะ เอา หม่องที่สอง หม่องที่สอง โอ้ ขอตัดน้ำจิ้ม <laughs> ขม ขมแม่ง ตัดน้ำจิ้มเนี่ย อันนี้มัน อันนี้ไม่ขม รู้ว่าขมอยู่ดาก ขมอยู่ดาก แต่หม่องแซ่บคักแม่นอันนี้ ตัวเดียวอันเดียว หม่องแซ่บคัก นี่เลย จิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆ กินแล้วแล้วก็ฮ้องโอ๊ดๆ นี่ เจ็บท้อง มะเขือเทศ อร่อย มักกิน แต่ชอบมะเขือเทศราชินีมากกว่า แต่มันแพง นะบอก แครอทเล็ก กรอบหวาน สลัดกรอบครับ โอ้ กินได้บ่หลาย ที่จริงผมว่าผมสิกินบ่พอกิน เริ่มอิ่ม เจ็ดตัว ทั้งหมดเจ็ดตัว ครั้งแรกในชีวิตเลย ไปตลาดของปลามาเมื่อวาน เห็นก็เลยว่า เอาสักครั้งวะ อยากมาโดนแล้ว ฮู้จักหม่องมันขมมาเด้อพี่น้อง มาที่นี่ หม่องมันขมอยู่หม่องนี้ นี่ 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 โอ้ ขมจนย่างเด้าด้วยนี่ เอาตัวนี้คือว่าเป็นแต่ขม ลองไปอีกจักเทื่อแล้วนะ เมื่อกี้มันสีดำดำๆ ครับพอเนี่ย ขมคือเก่า <laughs> โอ้ ขมคือเก่า แต่นี่มันแบบ ไม่ใคร นี่ ขี้กระเตืองมันเนี่ย เบิ่งครับ แซ่บๆ ขี้เตืองมัน ภาพคลิปเสียงอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับ ยังบ่มีไมค์ มีแต่กล่องเดียว เดี๋ยวซื้อใหม่ ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ ตอนนี้หมดไปแล้วเจ็ดตัว มันตัวมันหน่อยๆ ครับ มันฝ่ามือผม ฝ่ามือไง สูง 175 มันฝ่ามือ โอ้ ใหญ่ โอ้ย ตัวใหญ่นะ ถือว่าใหญ่เลยอะ แต่ผมชิมบักตัวหน่อยๆ แล้วมึงเดี๋ยว ว่าผมอยากเลยไหมเนี่ย ถ้าผู้ใดคิดสิลองกิน ให้ลองซื้อตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลย คัดเอาตัวใหญ่เลย นี่ ขม บ่ลองแล้ว <laughs> ขมคัก ไม่ลองแล้ว ไม่ลองแล้ว ไม่ลองอีกแล้ว ยิ่งตัวเล็กยิ่งขม ตัวใหญ่ๆ มันอัว มันแซ่บ กินได้ครับ กินได้ จะเอาหางออก เอาหางออก มันบ่ตายบ่ แลบลิ้นคาลาดออกมาเนี่ย ม้วนครับ ม้วน ม้วน แล้วก็เอามันออกไป ส่วนนี้ ส่วนข้างล่าง นี่ โอ้ ขมคัก ถ้าผู้ใดบ่มักขมผ่านเลย ผ่านเลย ไม่ต้องไปดู มุจะสิหามากิน นี่หอยเดื่อ แล้วอีกหนึ่งหอยหอม หอยเดื่อกับหอยหอมไม่เหมือนกัน ลักษณะคล้ายๆ กัน แต่หอยหอมมันจะเป็นลายๆ หอยหอมจะมีปากปิด สังเกตบ้างนะครับ หอยหอมจะมีปากปิด หอยเดื่อไม่มีปากปิด บ่มีปากปิด บ่มีปากปิด แต่หอยหอมจะมีปากปิด แต่เขาว่าหอยหอมผมบ่เคยกินกัน เขาว่าหอยหอมมันสิ อะไรล่ะ หอยหอมจะไม่มีความขมเลย มีแต่ความมัน เดี๋ยวจะต้องหามาลองอีกทีเดียว ลำบากอีกละ นี่ โอ้ย พี่ ผู้ใดหัดกินใหม่นี่เอาออกเลยเด้อ นี่เด้อ เอาออกเลย ผมก็หัดกินใหม่คือกัน ครั้งแรกในชีวิต แบบมันจะอยู่ในตลาดป่า แต่แถวบ้านผมบ่มี อุดรบ่มี อุดรไม่มี ผมยังไม่หนองบัวลำภู ได้มาจากหนองบัวลำภู ตลาดอาหารป่า โอเค อีกสักตัวหนึ่งครับ อิ่มแล้ว เอาไว้ให้คนหนึ่งเขาลอง เอาไว้ให้เพื่อนๆ ลองดูนะครับ แต่ผู้มัก มักก็มัก ผู้บ่มักก็ผ่านเลื่อนแหละวะ ถามว่าผมกินได้บ่ กินได้ อร่อยไหม ก็ยังไม่ว้าว ยังบ่ว้าว ยังบ่อันนั้นปานใด อร่อยไหม ก็อร่อยอยู่ แต่ผม อันนี้ เอา ห่วย มาแล้วก็เอาอีกสักเทียมดู ก่อนปิดคลิป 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 <laughs> ขมครับ ถืกตัวขมทำไหม ป๊าด มันบ่แม่นขมดี ขมเพี้ย อันนี้พี่ มันขมแบบขมต้นไม้ ขมฮากไม้อะ ขมพินลีน ขมอยู่ในคอ ขมเลิก ขมเลิก ขมอยู่ในคอ ขมแบบติดคอน่ะ บ่แม่นขมเพี้ยขมดี ขม ขม ขมแบบล้างบ่ออกเลย น้ำจิ้มลงไปบ่ออกเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดบ่สามารถล้างมันออกได้เลย ความขม เอาอีกตัวหนึ่ง สี่ตัวไว้ให้คนหนึ่งเขาลอง บ่ขมยังได้พี่ๆ เบิ่ง โอ้ ตัวนี้พอกินแซ่บๆ ไม่ได้ ขอเอาออกเบิดซะนี่ จักสิมันจักสิหยังล่ะ <laughs> เอาออกก่อน นี่เลย อันนี้มันอร่อย อันนี้อร่อยมากเลย คล้ายๆ หม่องสืบพันธุ์มันน่ะมั้ง ผมว่าท่อรังไข่ มาปิดคลิปด้วย หอยหอม ไม่ใช่หอยหอม หอยเดื่อ แตง มะเขือเทศ ส่งจากเลย โอเค จบการรีวิว ลืมว่าเอาผักกาดหินมานำ ลมแรงนะครับ อยู่บ้านลมแรงให้นิดนึง อร่อยไหม อร่อย กรึบๆ เหนียวๆ นุ่มๆ แต่คนอยากลองกินก็คือ พี่เอาออกเลย เอาช่วงดากออก ออกไปเลย ออกไปเลย ออกเลย ออกจังสิ ออกจังสิ ออกไปเลย เพราะขม ขมจนติดคอ ให้เหลือแต่โต ให้เหลือแต่หัว แล้วก็กิน นั่นถึงจะอร่อย แซ่บ โอเคครับผม จบคลิปแล้ว ฝากคลิป ฝากอุดรพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ เพิ่งเปิดเพจใหม่ เปิดเพจใหม่ก็มารีวิวอาหาร ทำอาหารให้กิน แล้วก็ถ้าเผื่อได้ไปเที่ยวไหนก็สิเอามาลงให้รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง แต่ได้แซ่บบ่แซ่บก็บอกไปตามจริงเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ